หลวงพ่อหรือสีลิงดำท่านในเทศต,ตอนฟังธรรมขณะที่จิตนอนหลับค่ะมีอาน,นิสงส์อย่างไรไปร่วมรับฟังพร้อมกันค่ะท่านสาธาชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะหลับและบางทีบรรดาท่านพุทธบริษัทบางท่านอาจจะเริ่มหลับบางแล้วก็ได้ ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เวลาบังคับแต่ก่อนจะหลับก็มาฟังธรรมกันก่อนทั้งและวิธีแนะนำแนวการปฏิบัติแต่ถ้าบางเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่อยๆไปจิตอยู่ในธรรมแล้วก็จะหลับก็อย่าดึงไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเพราะท่านือว่าขณะใดที่จิตฟังธรรมอยู่ จิตพอใจในธรรมนั้นแล้วก็หลับไปขณะที่หลับถือจิตทรงชาในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นการได้กําไรมากการแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัทในยามนี้เป็นเพื่อนก่อนนอนก็เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ทราบเพื่อเตือนใจไว้ว่ากรรมฐา,านที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมโนมิทธิ ยังไม่ถึงที่สุดความดีของพระพุทธศาสนาะ <c oughs> เป็นความรู้ที่องค์สมเด็จพระสัมมารรทรเจ้าทรงแนะนําเป็นการยืนยันคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงแนะนําว่าคนเกิดตาต่คนที่ตายไปแล้วยังไม่มีสภาพศูนย์ถ้าสร้างความชั่วก็ต้องไปตกนรกบ้างเป็นเปรตแม่สุรกายเป็นสัตติฉันบ้างตามกํากลังของความชั่ว ถ้าสร้างความดีก็มาเกิดเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดก็ไปนิพพานฉะนั้นในฐานะที่มัรนดาท่านพุทธบริษัทท้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระพิชิตมารตั้งใจปฏิบัติความดีตามท่านก็จงพยายามตัดความชั่วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นความชั่ว คือความชั่วนในอุทุมปริกาสตรที่พระพุทธเจ้าทตรัสว่าเป็นอุปกิเลสอันนี้เขาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนอย่าเข้าไปคบกับอุปกิเลสทั้งหมดไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งทั้งหมดและก็ถ้าหาว่าสงสัยว่าดูได้ที่ไหนก็ในเทพอธิบายอุทุมปริกาสตรมีนันนั้นมีครบถ้วนเป็นคําสอนพระพุทธเจ้าโดยตรง อุปะกระเบีเข้าไปใกล้มันกิเลสแปลว่าความชั่วหรือความเศร้าหมองเรียกว่าจิตเลวอย่าเข้าไปถ้าจิตเลวที่อย่างเดียวกายก็เลววาจาก็เลวคําแนะนําคําสั่งสอนใดที่องค์ทยยมเดเจพระจจอมไตรทรงตรัสว่าเป็นของดีหนึ่งความดีขั้นสเก็ตของพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงสอนจงพยายามทรงความดีนั้นให้ได้ ถ้าความดีขั้นสะเก็ดไม่ถึงอย่างดีเดีายวอื่นเราก็ดีไม่ได้อย่าทนงตนว่าดีตายแล้วต้องไปอาบายภูมิแน่แล้วก็ริการนี้สองความดีขั้นเปลือกความดีขั้นเปลือกนี่เป็นความดีขั้นทรงฌานโลกีนั่นก็คือหนึ่งทรงศีลให้บริสุทธิ์ไม่ทําลายศีลด้วยตนเองไม่ยุโยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทําลายศีลไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว <c oughs> แล้วก็พยายามระงับทีวณ์ห้าประการทีวณ์ห้าประการก็ได้แก่นหนึ่งความพอใจในเพศตรงกันข้ามคือกามมารมขณะนี้เราจะหลับแล้วนี่ตัดอารมณ์ใจให้เป็นสุขเสียะจะไปยุ่งเรื่องนั้นจิตไปคิดเรื่องนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเวลานี้เราทำสบา,สบายใจสบายเป็นตัวของตัวเอง สองตัดความไม่พอใจขึ้นชื่อว่าความโกรธความไม่ชอบใจบุคคลใดเลิกไปเสีย <c oughs> ถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคามีมันก็เลิกจริง,รงๆไม่ได้เลิกใช้โชคเราก่อนจะหลับทําจิตให้เป็นสุขสามความมึนงงซึมในอารมณ์ของร่างกายรัทำกทํากําลังใจให้ปิดโปรงตัดอารมณ์นั้นไป แต่ว่าถ้าฟังไปฟังไปไั่นง่วงจะหลับก็ปล่อยหลับเลยไม่ต้องดึงเอาไว้จะเป็นการทรมานจิตใจฟังธรรมพอใจในธรรมเป็นที่พอใจแล้วฟังได้แค่ไหนหลับแค่นั้นใช้ได้ขนาดหลับถือว่าทรงฌานในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นกําไรมากข้อทีสี 4, ความฟุ้งซ่านเกินไปเสียฟหูฟังธรรมแต่ใจคิดอย่างอื่นน่าลูกนอกทางมันอาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดา เชิพระเจ้ายพยายามยับยั้งว่าเราจะตั้งใจทรงธรรมข้อที่ห้าความสงสัยในคําสอนและผลการปฏิบัติจะไม่มีในเราความสงสัยในพระเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์จะไม่มีในเราแค่นี้พอใจแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงจัสว่าจิตทรงพรมีหารสี่คือจิตนี้คิดอยู่เสมอว่าเราจะไปมิถินนีของคนและสัตว์ทั่วไปทั้งโลก เราจะไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เป็นศัตรูกับใครข้อทีสองเราจะมีความสงสารปรารถนาเกื้อกูลคนสัตว์ทั้งโลกให้เป็นสุาตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ข้อทีสามเราจะไม่ฉาดเสียใครพราะยินดีเมื่อลคนอื่นได้ดีแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติด,ดีตามเขาข้อทีสี่เราจะวางเฉยใครเพื่องพร้มจะไม่ซ้ำเติม คิดเมตตาปราณีไว้เสมอถ้าทรงอารมณ์ได้ตามนี้องค์สมเด็จพระจินสีตองตัดว่าเป็นผู้เข้าถึงกับเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอนแต่ว่าเปลือกความดีนี้เป็นเปลือกที่ทรงชานโลกีบัรดาแานพุทธบริษัทไม่ต่ำเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ถึงแม้ทรงอารมณ์ตามนี้ก็ถือว่าพอเอาตัวรอด <c oughs> ที่ว่าพอตัวรอดนั่นก็นหมายความว่าตกนรกยากหน่อยทีย่บอกไม่ตกนรกเลยนะไม่ได้ถ้าเผลอยังตกรหนันบ,บความดีที่ปฏิบัติต่อไปเข้าถึงกับพีนั่นก็คือว่าพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทำปุบเพนิวาสานุตพิยานให้เกิดขึ้นคือการระลึกชาติการระลึกชาตินี่หากว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติผานายะที่สองที่สาม ครูเขาก็สอนมาแล้วขอให้ส่งกําลังใจไว้ทําให้มันคล่องอย่าประมาทในในในชีวิตอย่าคิดว่าเราดีจะเกิดการพลาดพลัง้งแล้วกาความดีถึงกันส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวเรืงทิพยกุญญณอย่างเข้มที่เรียกว่าจุตูปปาติยานคือ <c oughs> ได้ยินชื่อคนสัตว์ได้เห็นคนนั้นสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหน อินที่คนตายแล้วสัตว์ตายรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ไปเกิดที่ไหนอย่างนี้ที่ว่าถึงกันครูก็สอนบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้วขอยส่งกําลังไว้พยายามทําให้คล่องจิตจะมีความสุขนั่นนอกจากนั้นยานแปดประการคื <c oughs> อ,อหนึ่งที่ประคุณยาน <c oughs> เห็นผี <c oughs> เห็นนรกเห็น <c oughs> สวรรค์ <c oughs> เห็นพรหมเห็น <c oughs> อะไร <c oughs> ได้ทุกอย่างด้วยกำลังใจเราก็ปฏิบัติได้แล้ว เป็นปัจจัยให้พ้นจากความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บางท่านบวาเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีอันนี้ความจริงมันมีเราจะได้ไม่สงสัยท่านว่าไม่มีก็เป็นเรื่องของท่านแต่พระพุทธเจ้าว,ว่ามีเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็เชื่อพระพุทธเจ้าสำหรับท่านผู้นั้นที่พูดท่านจะไปอะไรเป็นเรื่องของท่านอย่าไปนสนใจ แล้วก็สําหรับข to to, ้อที่สองจุตูปปาติยานยานนี้รู้การเกิดเกิดแลกการดับของคนและสัตว์ที่พูดมาแล้วว่าเห็นคนเห็นสัตว์รู้ชื่อคนรู้สูตรชื่อสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านันนี้ก่อนเกิดมาจากไหนอินทืีอคนตายและสัตว์ตายทราบได้ทันทีว่าตายแล้วไปอยู này, Walker, ่ที่ไหนปุเพนิวาสานุสติยาน แต่ลึกชาติได้เป็นเหตุให้ทบทวนชีวิตของเราเองว่าการเกิดมากี่ชาติมันเป็นสุขเป็นทุกข์ขนาดไหนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างสุรกายบ้างเป็นสัรนกบ้างเป็นมาแน่เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นแน่แต่ไม่มีการท่งตัวสู้ไปนิพพานไม่ได้ทําใจลดมณทิทิได้เยอะตักกิเลสได้มาก อตีต่างสยานุเหตุการณ์ในอนดีตอนาคตาาาป,จจป,าาปัจจุบันนองสัญญานุเหตุการณ์ปัจจุบันยะถากรรมุตายานรู้กฎข้องกรรมว่าอะไรทําให้เรามีความสุขทาให้เรามีความทุกข์และคนที่มีความสุขกัอคนที่มีความทุกข์มีอะไรเป็นเหตุอย่างนี้องค์สมเด็จพระเบรมนโลกเชศสอนญาณแปดไว้ให้เรามีความสุขใจ ถึงแม้เรายัางจะไปนิพพานไม่ได้จะไปสวรรค์ไม่ได้จะไปพรมไม่ได้ยังอยู่เป็นคนอารมณ์จิตก็เป็นสุขเขบาบรรดาท่านพุทธบริษัททําให้คล่องตัวจะมีประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกประกอบอาชีพอะไรอยากจะรู้ขานาดดีเท่าไรยังไงเรารู้จะได้ไม่ขาดทุนไม่ขาดรอนปีไหนน้ําจะท่วมมากปีไหนจะแ้งมากเกินไป วีไนพีไหนภัยดาดจะเกิดขึ้นกับพืชผลเราทราบจะได้หาทางป้องกันและหลีกเลี่ยงการขาดทุนในชีวิตส่งตัวและแล้วก็สามารถจะรู้บุญของเราที่สั่งสมมาแล้วแต่อดีตจนทั้งถึงปัจจุบันนี้บุญวาสนาบาร,รมีของเรานั้นอยู่ขั้นไหนจะไปเป็นเทวดาได้ไหมไปเป็นพรหมได้ไหมจะไปนิพพานได้ไหมเราทราบขาตกบกพร่องอะไรบ้างเราทราบ การปฏิบัติถึงแค่นี้เข้าทึ้งแก่นแต่อย่าลืมในะญาติโยมพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนพิสูจน,น์สมาเณรแก่นนี้เป็นฌานโลกียังดีไม่พอต้องศึนะกษาระบบความเป็นมาของพระอริยเจ้าแต่พระอริยเจ้าท่านจะเราจะท่านจะไปจะเป็นพระอริยะแล้วไม่เป็นนั่ไม่สาคัญเดินตามท่านไม่เรื่อยๆได้ดีไม่มากได้ดีคราวทีละน้อยๆก็ยังมีความดีเข้ามาติดเรา ถ้าทําไปแล้วจงอย่าหลงตัวคิดว่าเป็นพระอริยเจ้ามันจะเป็นผลร้าย <c oughs> คิดไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่ถึงพบะนิพานเพียงใดเรายังไม่ดีต้องหแสวงหาความดีต่อไปเดินตามทางกับพระอริยเจ้าเขาเดินอย่างนี้คือหนึ่งบารมีสิบบารมีสิบรดยการต้องประจำใจไว้เสมอได้กันหนึ่งทานบารมี คิดว่าเราจะให้ทานแทนการที่เราจะแย่งทรัพย์สมบัติของคนอืน่นถ้าคิดไว้ยังไม่ได้ให้จัดเป็นจาคานุปติกรรมฐานเป็นฌานคิดว่าเราจะรักษาศีลศึกษาศีลที่เราปฏิบัติตามฐานนะถ้าศีลมีนนกีดสิกขาบทระมัดระวงังศีลไม่บกพร่อง กากรเอาจิตเข้าไปร้มัตระวังศินไม่บกพร่องอย่างนี้ถือว่าเป็นเป็นฌานในศีลานุสติกรรมฐานตลอดเวลาสา,สามเนคขมะบร,รมีการท้บบทพยายามระง,งับนิวอนห้ารายการแย่ครอบงำใจและพยายามหาทางตัดสังโยชน์ทั้งสิบราการให้หมดไปจากกาลังใจตามที่ทำได้ค่อยๆทำ และปัญญาบรารมีก็พิจารณาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จปิะเสีหาทางตัดโลภะโทสะโมหะให้สิ้นไปวิญะาบรารมีมีความแกล้แกล้งเกล้ๆๆๆๆลองแค่วมีความแกล้กล้าต,ต่อสู้ตัวศักร์ไม่ท้อถอยการปฏิบัติความดีนี่ความชั่วมันคเข้ามาทําลายอยู่เสมอ ต้องต่อสู้ไม่ยับยัง้งมันแพ้มั่งเราแพ้มั่งแพ้ก,กันแพ้ต่อต่อไปเราจะไม่แพ้เลยและคันติาบารมีต้องอดทนต่อสู้การต่อสู้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดต้องอดทนถ้าไม่อดทน <S 2> <S 2> <S 2> ไม่ช่า <S <S ก็ถอยหลังแพ้เขาต้องต่อสู้ไปยันเอาเขา้ขาวความตายเป็นเครื่องเป็นเดิมพันกันสัจจะาบารมีตั้งใจว่าจะทําความดีจะต้องส่งความดีให้ได้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อันธิฐานบารมีสร้างกำลังใจไว้ว่าเราต้องการนิพพานความดีใดที่องค์สมเด็จพระจิตมัยกล่าวว่านิพพานเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เราทําตามนั้นไม่ถอนตัวไม่ถอนใจเมตตาบารมีทําจิตใจให้แจ่มใสหน้าตาชุ่มชื่นวาจาไพเราะอย่างนี้จะเป็นที่สบายใจทั้งเราและเขาผู้รับฟังผู้เห็นหน้า อู้เมขาบารมีอะไรที่เข้ามาเป็นเครื่องทรมานกายทรมานใจอดทนเข้าไว้วางเฉยไม่ดิ้นรนไม่แสดงการกับทัทุกสถาานใจจะมีกําลังความดี <c oughs> บารมีสิบรายการนิบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้ <c oughs> ค่อยๆรักษาอย่าคิดว่าทำวันเดียวได้มันก็พลาดบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดา ต่คิดว่าวันหนึ่งสามารถจะต้องทรงอารมณ์นี้ให้ดีให้ครบทนวนึสิบประการอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่นั่งภาวนารักษาอารมณ์ตามนี้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงทางที่ด,ดีตื่นขึ้นเชา้าทรงอารมณ์นี้ให้ปกติสิบชั่วิประการและหลังจากนั้นก็ไปดูเจริยาของพระอ,อริยเจ้าคือเจริยาของปะโสดาบันเมื่อวานนี้ได้พูดแล้ว ว่าความจริงแระโสดาบันมีอะไรไม่มากนะักแต่ต้องสรงอารมณ์ไว้เพื่อหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายสองไม่สงสัยในความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือโดยไม่มีความสงสัยและแข็งใจ <c oughs> สามส่งสินห้ากับกรรมบทสิบไว้ครบถ้วนเฉพาะสินห้านี่ไม่พอ ต้องกำหนดสิบด้วยจิตที่มีความสุขคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไรห้าไม่พูดมุสาวาทพูดเฉพาะความเป็นจริง 6. ไม่พูดคำหยาบพูดเฉพาะวาจาอ่อนหวานเจไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกเล้าวกันและไม่นินทาชาวบ้าน พูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์มีความสามคัคคีแล้วก็แปดจะพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียววาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้นก <c oughs> <ๆ>้าวกำลังใจของเราจะไม่เพ่งเล็งโลกคือหมายความขึ้นชื่อว่ามนุษย์ในโลกที่เปนโลกอะพมโลกเราเห็นว่าไม่ดีไม่เป็นแดนพน้นทุกจริง เราเหล่าเรา,เราบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเราต้องการนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ไม่สาคัญพยายามเดินไปเดินจริงๆไม่ถอยหลังสักวันหนึ่งข้าง้ามันต้องถึงนิพพานแน่คนที่หวังนิพพานอย่างน้อยที่สุดก็มีความดีประจําใจเป็นที่ชอบใจเป็นที่รักขโมคนทั้งหลายมีความสุขแล้วก็ประการต่อไปก็นั่นกับม้ข้อที่สิบ เราจะไม่คิดประทุษร้ายใครไม่จองล้างจองผายใครจะเป็นคนให้อภัยไว้เสมอถ้าไม่เกินวิสัยแต่ข้อนี้ก็เป็นธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระอนาคาม,มีมันก็ต้องมีอยู่บ้างมันมีก็พยายามระง,งับมาจิตใจมีสติสมัญญายะสมบูรณ์ก็เป็นธรรมดานะความโกรธก็ต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระอนาคาม,มีถ้าพยายามห้ามความโกรธห้ามไม่ไหวก็ต้องโต้ตอบบ้างเป็นของธรรมดา แต่การโต้ตอบค้อยใช้เหตุใช้ผลเป็นสำคัญย่าใช้อารมณ์โทสะเข้าโต้ต,ตอบจะดีมากแล้วก็ใช้อดกลั่นอดกลั่นการนิ่งไว้้ใหมากฝืนยิ้มไว้เสมอๆไม่ช้าอารมณ์ใจจะเป็นสุขจะมีความเยือกเยน็นอารมณ์โกรธจะค่อยๆเบาลงไปแต่การสุดท้ายการทําความเห็นให้ถูก การทําความเห็นได้ถูกกันไหมว่าไม่ขัดใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกนรกมีเราก็มีเปรตสุรกายม,แาม,าม,มีแล้วก็มีเทวดารอพรมมีแล้วก็วมีนิพพานมีแล้วก็มีเราว่ามียังไงเพื่อการปฏิบัติในมโนยิธิไม่มีอะไรสงสัยแล้วพบหมดทุกอย่างที่พระเจ้ทาทรงสั่งสอนเป็นนั้นว่าถ้าทําได้อย่างนี้เราก็ถึงแก่น แล้วก็ต่อไปสําหรับพระโสดาบันมีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านที่ได้มโนยิธิแล้วย่อมไม่สงสัยเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานให้เป็นปกติเช้ามืดตื่นขึ้นใจตั้งอยู่อัที่อารมณ์ของพระนิพพานก่อนจะหลับเอาใจตั้งไว้ที่อารมณ์พระนิพพานให้หลับไปจะดีมากจิตจะเป็นสุขเวลาตื่นขึ้นวันทั้งวันจะมีสุข วันนี้พูดถึงประโสนบดาบันแล้วยอดอีนิดประโสนามันไม่มีอะไรหนึ่งมีชีวิตมีความรู้สึกว่าต้องตายสองคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์สมเมสินบริสินห้าบริสุทธิ์แล้วก็สี่จิตมุ่งเฉพาะมนิพผานมีเท่านี้เองตั้งใจคิดตามท่านปฏิบัติตามท่าน,าานเราจะเป็นหรือไม่เป็นอย่าคิดว่าเราเป็นอย่าหลงว่าเราเป็น ต่อมารมของพระอ,อนาคามีก็มีรมเท่าพระโสดาบันพระอ,อนาคามีก็ดีเอ้ยขอโทษ <c oughs> แม่รมณ์พระสิทาคามีนี่คอมันแห้งเซ <c oughs> มหามันกัดคอพระสิทาคามีก็มีรม์เท่าพระโสดาบันคือคิดว่าจะตายมีไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรยัยมีศีลบริสุทธิ์มีจิตต้องการะนิพาน แต่มีจิตบรรเทาความโลภความโกรธความหลงจิตบรรเทาความโลภหมายความว่าชานในจารคานุติกรรมฐานคิดแย่ฐานอารมณ์สูงขึ้นถ้าไม่ดิ้นรนในทรัพย์สมบัติเกินไปก็ทําทุกอย่างมีความกยันมันเพียนแต่ไม่ดิ้นเกินพอดีบรรเทาความโกรธหมายความว่านาคามีมีความเข้มข้นในพมิหารสรีโกรธชาหายเร็วให้อภัยเร็ว ่นใช้พรมีหารสีเป็นเครื่องค้ำจุนคุมใจไว้เสมอบรรเทาความหลงเห็นว่าความโลภก,ก็ดีความโกรธก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ยึงหาทางตัดกำลังใจพ้นจากความโลภและความโกรธทั้งสองประการเยาวนาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบรรเทาความโลภให้ใช้จารคานุสติกามฐานเรายังไม่มีทรัพย์จะให้แต่คิดว่าเราจะให้ไว้เสมอ ถ้าให้พอกำลังย่าให้เกินกำลังเท่านี้ความโลภจะบรรเทากำลังใจของเราคิดว่าเราจะไปมิตที่ดีของคนสัตว์<ม>ได้เหตุผลคนที่ทำให้เราโกรธเป็นทายของกิเลสเราไม่ถือรีอกว่าไม่ถืคนบ้าไม่ว่าคนเมาอย่างนี้จะค่อยๆบรรเทาความโกรธลงได้มากค่อยๆทาไปกำลังใจของเราไม่ถึงพรราน,านาคามีเพียงใดความโกรธต้องมีอยู่ แต่มันกรธช้าลงไปนิดเบาวลงไปหน่อยเป็นที่พอใจของเราแล้วอารมณ์จิตจะเป็นสุขอารรรดาท่านพุทธบริษัทร,รบควนเวลามาก็มากแล้วก็ขอ,อยุติไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์